เลย
อ๋อ
เอาพุทราป่ามาปลูกก่อนเสร็จแล้วค่อยมาเปลี่ยนยอดที่หลังครับ
อืม อืม
เนี่ยฮะ เราก็พอพุทราป่ามันโตใช่ไหมครับ นี่พุทราป่าพอมันโต เราก็เอายอดพันธุ์ดีมาเปลี่ยนเนี่ยฮะมันก็เห็นไหมมันก็ติดแล้วครับ
อืม
อืมอืม
อืม
อ่า มันก็เป็น
โอ้อย่างนี้อย่างนี้ได้เนาะ
อย่างนี้ก็ได้ อันนี้ผมก็พิเศษขึ้นไปอีก คือผมเสริมขาให้มันอีก
เสริมอืม
อืม
อีกรากหนึ่ง
อ
อืมื
ม
ครับ มันโตเร็วครับ ปีนี้เดี๋ยว
ปีนี้ได้กินเลยไหม
เอ่อเดือนเดือนธันวาเนี่ยก็มาได้เลยครับ
ได้กินใช่ไหม
ลูกเต็มเลย
มาไม่รู้เนาะตอนนั้นน่ะโอ้เพิ่งมาเห็นตอนหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยเดือนธันวาเออเดือนธันวามาเลย
ลูกมันก็
ก็บอกว่าได้กินนะตรงเนี้ยเอาถ่ายถ่ายถ่ายไว้นะ
ช่วงห่างช่วงห่างต้นเท่าไหร่เนี่ย
ก็บอกว่าธันวา
สี่สี่คูณสี่ครับเป็นอย่างน้อยครับ
สี่คูณสี่
เป็นอย่างน้อย
เนี่ย
สี่คูณสี่ตลอดเนาะ
ครับ
อืม
ผมจะเก็บคนรูปก็เดี๋ยวให้ดูรูปของสองปีที่แล้วนะครับตอนนี้ต้นใหญ่แล้ว
เอ่อระยะยืนต้นในการจนผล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 ิตผลหมดในเรากี่ปี หรือมันยาวไปหลายปี
เออ ก็ไอ้ต้นนั้นก็น่าจะประมาณสักแปดสิบปีแล้ว
เอาเลยไม่ไม่ไอ้ที่ที่เราจะเก็บไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
อ๋อได้ประมาณปีหนึ่งเก็บได้ประมาณสี่เดือนครับ
สี่เดือนโอ้
ครับ แต่มันติดลูกตลอดเหรอครับ
อืม
แต่เราไม่เอา
ประมาณหลวงพ่อครับ มันจะอันนี้สองปีที่แล้ว
อืม
เนี่ยอยากเห็นนะโอ้เห็นมัน
ลูกมัน
อืม
มันดกมากครับหลวงพ่ออันนี้ที่สวนเราด้วยเหรอครับ ผมที่เจ็ดคนลูก อันนี้น้องเขามาขอถ่าย
คนที่ไหนไทยบุรีรัมย์ไหม
เอ่อ
สวย
แฟนเขาอยู่ต่างประเทศครับ
เนี่ยสวย
อืม
อยากเห็นมากเลยนะโอ้
นะครับนี่ฮะ
ราชาอ๋อโอ้มันเหมือนแอปเปิลเลยเนาะ
เหมือนแอป
มัน
มันเหมือนองุ่นปนแอปเปิล
เปิ้ล
เออนั่นนั่นเลยเนาะโอ้ก็เรียกว่า
นะครับ อันนี้เขามาชิมที่สวนหลวงหลวงพ่อลองดูครับนี่ครับ เนี่ยลูกมันอย่างอย่างนี้นี่มือผู้ชายครับนี่ลูกอย่างนี้
อืมโอ
อันนี้เป็น
้
นี่สวนเรานี่แหละ
โอ้
ลูกมันใหญ่ประมาณสี่สี่ลูกสามลูกโห
เต้ากำมือเลยอืม
ใหญ่กว่านั้นอีกครับนี่ดูเลยฮะ
อืม
เรายังไม่เคยได้ฉันเลยเนาะ
เนี่ยดูนะเนี่ย
ได้ยังไงมันไปขายที่ไหน
อ่า
ดูลูกมันเนี่ยฮะ
ยังไง
อื
มันมันเพิ่งมาใช่ไหมเพิ่งเข้าใช่ไหมได้ยังไง
มโอ้ โอ้ฝรั่งนู่นนะลูกฝรั่งนั่นนะ
มันนะมันนานแล้วครับ มันประมาณสักสี่ปี
เอ๊ะทำไมเราไม่ค่อยได้ฉันเนาะได้ยังไงเนาะใช่ไหมไม่มีไม่มีฉันเลยเนาะ
อืม ก็ไม่ค่อยนู้นมันจะมีอยู่ไอ้แถว
ได้ยังไง
อะไรนะ บางน้ำเขียวนะ
วังน้ำเขียวมันเป็นนมสดครับ
อ๋ออะไรนะ
นมสดโอ้
มันคนละพันธุ์กัน
พุทพุทรานมสดอ๋อ
ครับคนละอย่าง
อันนี้มัน
อ่า
เนี่ยฮะผมเสียบผมเปลี่ยนยอดไปมันก็จะเป็นมันจะออก
อืม
โอ้อันนี้ลงวันที่ด้วยลงอะไร
ค่อยๆออก ก็
ครับ
ลงวันที่
ลงยี่ห้อมัน
ยี่ห้อมันครับ
พันธุ์แล้วก็
โอ้อันนี้
อ่ะ
กำลังขึ้นใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผม ครับผมนู่นนะแปลงที่เราจะเดินไปอยู่นู่นครับนู่นเห็นไหมในมุ้งนู่นเราปลูกใน
เออนั่นแหละ
อ๋อ
มุ้ง เรากันแมลงเราไม่ได้ใช้เคมี
โอ้แสดงว่าถ้าเราทำอย่างนี้ปุ๊บจะทำมุ้งทีหลังไง
ทำมุ้งที่หลังเพราะว่าปีแรกปีที่สองเนี่ยเราห่อไหวอยู่
ได้เนี่ย อ๋อ
แต่ปีที่สามอย่าไปคิดว่าถึงจะห่อนะครับ
เออ
เพราะว่ามัน
เออ มันเยอะ
สี่ห้าพันถุงยังไม่หมดเลย
อืม
เยอะมาก
ต้นหนึ่งอะ
ใช่เราห่อไม่ไหวหรอกครับเราต้องทำมุ้ง
นั่นแหละ
เพราะว่าไม่งั้นแมลงมันมา เอาแค่ว่าระหว่างห่อเนี่ย มันจะห่อต้นนี้ มันก็ไปต่อยหมดแล้วเนี่ยไอ้พวกนู้นน่ะแมงวันทองอ่ะ
อ่า
มันก็เป็นหนอน
เออ
คราวนี้เราจะฉีดยามันเราก็สู้ยาไม่ไหวเพราะว่าแมลงวันทองเราก็ฉีดสามวันสามวันสามวันเราก็จะตายก่อนมัน
เอามุ้งเลย
ไม่ใช่มันตายหรอกเราตายก่อน
เออแต่ว่าปลูกขนาดนี้ก็ตั้งเสาอย่างนี้เลยใช่ไหมขึ้นเลยใช่ไหม
ครับ
หรือมันต้นเลย
ไม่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 ยากครับ
ยาก
ครับโลมันไม่ยากนะครับ
ป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูทางนู้นครับเรือใจหน่อยครับ